ชื่อเค้กนะคะอายุ24ปีคะ่ะตอนนี้เป็นพิตตี้ค่ะที่อยากทำจมูกนะคะก็เพราะว่าอยากมีด้างโด่ง,ดง,ดงอยากสวยเหมือนเพื่อนคะ่ะเพราะว่าในวงการพิตตี้นะคะส่วนมากก็จะทำสัญยกรรมกันทั้งนั้นแล้วก็เวลาแต่งหน้านะคะเราก็จะได้แต่งหน้าน้อยลงเพราะว่าเรามีรูปจมูกสวยอยู่แล้วแบบตื่นนอนมาแบบเราก็สวยเลย ูจากใน i ิน t a g แกรแล้วก็ดูใน Facebook ของเพื่อนๆนะค่ะส่วนมากเพื่อนๆก็จะไปกดไลค์กดแชร์รูปกันแล้วก็มีเพื่อนๆแนะนำด้วยแล้วก็ดูในเว็บต่างๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือคุณหมอเก่งมากค,ะาค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องเค้กนะคะการเสริมชุ่มหในเค้กข,ของ้องเค้กเนี่ยนะคะที่สามารถเสริมไ,ได้นะก็จุดประสงค์ในการเสริมนะคะเสริมให้ดูธรรมชาติถูกไหมถูกไหม น้อยอยากได้แบบไหนเป็นพิเศษไหมคะอยากได้สวยเลยค่ะอยากได้สวยเนาะโอเคพี่เล่าให้ฟังก่อนการเสริมจมูกเนี่ยจมูกเป็นหนึ่งในองค์ประกอบคนหน้าเรานะครับจะไปเพิ่งจมูกอย่างเดียวแล้วกลายเป็นแบบสวยแบบดาราเลยก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมก็ต้องรู้ว่าองค์ประกอบของตาองค์ประกอบของหน้าผากองค์ประกอบของรูปหน้าเป็นยังไงถูกไหมคะโอเคแต่สำหรับจมูกแล้วปัจจุบันนะครับเทรนในการเสริมจมูกเนี่ยเราต้องเสริมให้ดูดีถูกไหม ดูนิสันตัวนี้ตรงเล็กๆนิดนึงนะแล้วตรงนี้ก็มีเีนิดหน่อยนะครับแต่จะไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราจะเสริร์ฟหัวตองจากหน้าผากถูก <c oughs> ไหมนะครับเราจะไม่เอาแล้วจะเสิร์ฟตอกจากหน้าผากเ <c oughs> พราะอะไรเพราะสมัยน,นี้เขาเรู้ว่าต้องมีเอสไลน์เอสไลน์หมายความว่าถ้าน้องหันหน้าไยนะครับจากหน้าผากปึ๊บมันจะต้องโค้งลงนิดนึง <c oughs> จากโค้งลงแล้วก็ค่อยออกมาเห็นไหมครับนี่คือจุดี่สูจนที่สุดต้องเสิรให้ดูว่าคนหย่นเห็นน้องมองเอ๊เสิร์ฟหรือเปล่านะ จม,มูกสวยดีแต่ไม่ใช่คนที่ไปเสริมจม,มูกที่ไหนมามมนะคะนี่คือการเสริมจม,มูกปัจจุบันเราต้องเสริมเองนะ<ม>น้องมีปัญหาอะไรอยากกระถามพี่ต่อบไหมคะออกี่วันถึงจะหายเรวนโดยทั่วไปร้าการทำจม,มูกเนี่ยพี่จะใช้ยาชานะฉีดเฉพาะที่แค่ตรงนี้เองนะ<ม>นิดเดียวนะคะรับหลังจากทำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะวมแค่วันที่2อง,งวันที่3 นะครับเราฉะหลังจากวันที่3ไปแล้วก็จะยุบลงเรื่อยๆนะครับแต่กว่าจมูกจะเข้าที่จริงๆเนี่ยก็ต้องประมาณตั้งหลังหนึ่งถึง2เดือนไปแล้วนะครับจมูกเนี่ยถึงจะแห้งนะมายถึงว่าเอาให้หลังจากหนึ่งอาทิตย์ไปแล้วนะส่วนใหญ่เคสที่ทําไปก็แทบจะไม่ได้วมอะไรนะตัวนี้นะคะเป็นซิลิโคนที่ออกแบบมานะครับจานวนมีนมอยู่หลายไซะะส์นะครับน้องล้องจำดูสิระบ้องจบดูซิลิโคนนุ่มไหมนุ่มเนาะ <Okay. S 2> โอเคถ้าเปรียบเทียบกับซลิโคนร,รุ่นเก่าๆน้องข็ <Okay. S 2> <Okay. S 1> มากข็ง<ช> <Okay. S 2> มากใช่ไหมโอเคของน้องพี่ก็จะใช้รุ่นที่นี้ให้นะคะเพื<ม>่อความรุ่มของมันเนี่ยก็จะทําให้มัลมนลุ่มค่ะอะไรสム o o t นะแล้วทําให้ผิวหนังมันเรียบนะครับโอเคทีนี้ก็หลังจากนั้นก็คงไม่มีอะไรแล้วนะคะ <S <S <De> er เดี๋ยวตอนขึ้นขั้นตอนในการทํจะมีน้องทา อ๋อเพื่อเตรียมตัวนะคะขั้นตอนในการจนเตรียมตัวก็ไม่มีอะไรมากน,น้องก็ลา้างหน้าให้สะอาดนะแล้วเดี๋ยวพี่พนักง,งานเขาจะเชิญน้องก็้าไปในห้องผ่าตั้นะครับแล้วก็มีการฉีดยาชาเฉพาะที่นิดหน่อยนะครับไม่จำเป็นจะต้องดมยาหรือว่าจะเป็นต้องหลับอะไรไม่ต้องกันไม่ได้เจ็บนะคร mm. ับเวลาจะมีเจ็บบ้างแค่ตอนฉีดยาชานิดหน่อยพอหลังจากฉีดยาชาเสร็จแล้วน้องก็จะรู้สึกอะไรเลยนะครับโอเคก็คงจะเรียบร้อยแล้วมีกาถามเพิ่มเติมไหมคะไม่มีค่ะไม่มีแล้วนะโอเคค่ะเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเจอกันข้างบน โอเคค่ะ ้สึกแบบกลัวมากเกรงไปหมดเลยแต่พอมันจะเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาค่ะเฉพาะหลังจากยาชาออกนี้แล้วนะไม่เจ็บไม่อะไรเลยรู้สึกว่าคุณหมอมือเบามากๆแต่ก็ยังวันๆอยู่นิดนึงเพราะว่ามันจะมีเสียงดังกึกกึกกึกเวลายัดสิ่งโคนเข้าไปแต่แบบมันไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆแบบมันไม่ได้น่ากลัวแบบอย่างที่คิดเลยค่ะ ไปแล้วสัปดาห์นะคะรู้สึกว่าหน้าตัวเองอะคะ่ะสวยขึ้นแล้วก็ดูคงมากขึ้นแล้วก็จมูกเป็นสัดมากขึ้นนะคะแล้วก็เวลาการแต่งหน้านะคะก็คือใช้เวลาน้อยมากก็คือจากปกติที่เราต้องมาคอยเช็ดิ้งไฮไลท์จมูกแบบนี้ไม่ต้องแล้วก็คือทาครีมทาแป้งปกติแล้วก็เขียนคิ้วปัดบมันคล่าแค่นี้ก็สวยแล้วค่ะแล้วก็ ตอนนี้ก็มีเพื่อนชมด้วยว่าดูเหมือนไม่ได้ทำเลยอะทำไมธรรมชาติจากแต่พอเวลาหันข้างนะคะเห็นไหมจมูกมันจะดูเป็นสันแล้วจะดูสวยค่ะแล้วก็ยังมีเป็นปลาที่ดูธรรมชาติมากขึ้นค่ะ